สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่3/1 กลับมาพบกับคุณ KruKoy คุณครูละออทิพย์ กุคุณทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย ขนาด รูปร่าง รูปทรงค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าทำมือให้เหมือนรูปทรง เด็กๆอย่าลืมขยับไม้ขยับมือตามเพลงด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอเริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่มเทิมกระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้นมาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้มพร้อมแล้วยิ้มอ้าวยิ้ม
ยิ้ม
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
เรามาทำความรู้จักกับรูปร่างรูปทรงกันก่อนนะคะ วงกลม circle สี่เหลี่ยมจัตุรัส square สามเหลี่ยม triangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle วงรี oval เราจะมาเปรียบเทียบรูปทรงต่างๆกับของใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือวงกลม circle นะคะ สิ่งที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือลูกบอลแล้วก็ผลส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ square ที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันเลยนั่นก็คือกล่องของขวัญแล้วก็ตึกต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมหรือ triangle นะคะ triangle ที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนั่นคือ บ้านทรงบ้านของเราที่เราอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็เค้กที่ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว ต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ rectangle นะคะ ที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือ ไม้บรรทัดที่นักเรียนใช้อยู่นะคะ แล้วก็โต๊ะนะคะ โต๊ะที่นักเรียนใช้ทำงาน รวมถึงโต๊ะของคุณครูที่ใช้ทำงานด้วยค่ะ ต่อไปเป็นรูปทรงวงรีนะคะ oval นะคะ ที่เราพบในชีวิตประจำวันก็จะมีลูกรักบี้นะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ
ต่อไปเป็นพลังงานของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนเลข 1 2 3 4 และ 5 เพื่อเรียงลำดับขนาดจากเล็กไปใหญ่นะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ ลุยเลย สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย